มาร์คเห็นไหมพี่เชอรี่ก็ถือกล่องอะไรมาด้วย
นี่อยากดูไหม
อ่า
อ๋อ นั่นใช่ชินชิล่าใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะใช่มาพี่เอามาสองตัว
ใช่ใช่ นี่เป็นกล่องเคลื่อนย้ายสัตว์
ใช
อ๋
อ่า
่
อ
เมื่อกี้มาบอกว่าไงนะปราดเปรียวว่องไว
ปาดโอ้โห
เห็นไหม
<laughs>
อุ้ยเหมือนหนูจริงด้วย
ใช่อันนี้คือวิธีการจับที่ถูกวิธีค่ะ
เห็นไหม อ่า
ต้องจับหาง
อ่า
เขาจะจับโคนหางก่อน
เหรอครับ
ใช
เวลาเราเอาเขาออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
่
อ๋อ
เขาจะได้ไม่สน
อืม
แล้วอุ้มก็อุ้มยังไงก็ได้ให้ขาหลังเขายืนอยู่บนมือ
อ๋
อ่า
อ่ะหนูลองอุ้มดู
อ
เดี๋ยวจะหล่นนะเนี่ยเดี๋ยวหมอหมออุ้มให้ดีกว่าปาร์คมา
<laughs>
เดี๋ยวหมออุ้มให้ดีกว่าโทษนะครับ
อ่า
ถ้าผม
นะ
นั่งอยู่คนเดียวนี่แล้วเห็นเขาจับหางขึ้นมาอย่างนี้ผมต้องนึกว่าชินชิล่าต้องเจ็บแน่เลย แต่ว่าอันนี้คนเลี้ยงก็บอกว่าไม่เจ็บคุณหมอก็บอกว่าไม่เจ็บทำไมจับหางถึงไม่เจ็บเหรอครับ
อ่า ในสัตว์แต่ละชนิดไม่เหมือนกันปาร์คบางชนิดเนี่ยเราดึงหนังคอ
อืม
กระต่ายดึงหนังคอแมวดึงหนังคอใช่ไหมครับส่วนชินชิล่าเนี่ยเราจับที่โคนหางจับที่โคนหางคือไม่ใช่ปลายหางเลยนะต้องเป็นโคนหาง
อื ม โคนหาง
อ่าโคนหางเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับแล้วก็เขาเนี่ยจะไม่รู้สึกเจ็บเท่าไหร่เพราะว่าตรงนี้มันเป็นกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ถ้าดึงถูกวิธีเนี่ยเขาไม่เจ็บเลย
อืม แต่ถ้าดึงผิดวิธีอะครับ
อาจจะเจ็บดิ